แม้ว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะให้เหตุผลนะคะว่าที่เสนอยุติโครงการจะนะชั่วคราวเพราะว่าสอบต.ทำผิดมติครม.ไปเดินหน้าโครงการโดยที่ไม่มีสภาพัฒน์เข้าไปกำกับดูแลทั้งที่ก็มีหน้าที่โดยตรงในการควบคุมนโยบายภาพรวมของโครงการด้านเศรษฐกิจและสังคมด้วยแต่ขณะเดียวกันก็หนีไม่พ้นข้อสังเกตว่าท่าทีนี้มันเกี่ยวกับควันหลงจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยไหมที่มีสสก้าวไกล
ไม่มีความซื่อสัตย์สุดความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมาซักฟอกนายนิพนธ์บุญญามณี
อภิปราย
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจากประชาธิปัตย์ว่าไปสมคบหาประโยชน์ในเขตพัฒนาพิเศษเปลี่ยนผังเมืองจะนะด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะว่านายนิพนธ์ค่ะเคยเป็นนายกอบจ.ที่สงขลาแล้วก็เคยแถลงต่อสภาอบจ.เอาไว้ว่าจะพัฒนาพื้นที่พลังงานท่าเรือน้ำลึกและอุตสาหกรรมในจะนะด้วยและยังซักฟอกว่าเชื่อมโยงไปถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับหุ้นส่วนเอกชนโดยที่ฝ่ายค้านก็ใช้คำว่านายทุนคิดทหารดันนักการเมืองหาประโยชน์ค่ะ
การลงทุนที่กว้านซื้อที่ดินชาวบ้านไปขายต่อให้บริษัทเป็นใครนั้นนายหน้าบอกว่า เป็นนักการเมืองระดับชาติที่คนที่นี่รู้จักกันดี โดยดำเนินการในนามของลูกชายทนายและเครือญาติ ผมจะขออนุญาต กระชากหน้ากากเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของนายหน้าค้าที่ดิน เบื้องหลังนิคมอุตสาหกรรมครับ คือนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่กำกับดูแลกรมที่ดินครับ
แต่ถ้าไปฟังคำสัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีวันนี้นะคะที่ระบุว่าจะตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแต่ยังไม่สรุปนะคะว่าจะยุติโครงการหรือไม่เพียงแต่ต้องหาวิธีค่ะว่าจะทำอย่างไรให้เกิดขึ้นแล้วใครมีส่วนได้ส่วนเสียจากประโยชน์เรื่องนี้บ้างหรือมีทุจริตด้วยหรือไม่ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปดูแลจะสอดคล้องกับที่สสก้าวไกลก็อ้างอิงไว้ว่าเวลานี้นายทุนกว้านซื้อที่ดินไปแล้วมากกว่า 17,000 ไร่นะคะการจะยุติโครงการแบบนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆเครือข่ายจะน่ารักถิ่นเองก็ไม่ได้ไว้วางใจซะทีเดียวนะคะเสนอทางออกทางลงให้รัฐบาลว่าในระหว่างที่จะชะลอจะยุติหรือศึกษาอยู่ก็แล้วแต่นะคะจำเป็นต้องให้ประชาชนเข้าไปอยู่ในคณะกรรมการโครงการสร้างนิคมอุตสาหกรรมจะนะด้วยในทุกขั้นตอนและจะต้องศึกษาให้ชัดด้วยระหว่างความคุ้มค่าของการมีนิคมอุตสาหกรรมกับต้นทุนทรัพยากรของจะนะที่มีอยู่เดิมค่ะ
อย่างที่ธรรมนัสได้สัญญาไว้เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม เขาสัญญาว่า จะยุติโครงการก่อนใช่ไหมแล้วก็ทีนี้จะมีคณะกรรมการโดยมีชาวบ้าน ร่วมอยู่ในคณะกรรมการนั้นด้วยอาจจะมายันข้อมูลกันว่าสิ่งที่พวกเราทำเนี่ย มันเป็นไปได้ไหม แล้วเป็นทางรอดของคนจะนะหรือเปล่า คือเราไม่ได้คิดที่จะว่าให้ยุติโครงการแล้วก็เลิกไปเลยคืออย่าคิดว่ามีนิคมอุตสาหกรรมตรงนี้ตรงนั้นก่อนแต่เรามา ดูบริบทของพื้นที่ก่อน
จนถึงตอนนี้ต้องยอมรับนะคะว่าข้อมูลที่รัฐเคยอ้างเอาไว้อย่างเช่นการไปลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมก็จะนำมาซึ่งการจ้างงาน 100,000 ตำแหน่งหรือข้อมูลต้นทุนของจะนะเองเช่นการเติบโตด้านเศรษฐกิจทางทะเลใน3จังหวัดที่ได้รับมากกว่า300ล้านบาทต่อปีข้อมูลแบบนี้ยังไม่ถูกเปิดเผยแบบชัดๆในพื้นที่สาธารณะนะคะโดยมีการรายงานข้อเสนอเหล่านี้จากคณะอนุกรรมาธิการการพิจารณาศึกษาปัญหาที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจากเขตเศรษฐกิจพิเศษและเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการเข้าสู่สภาคาดว่าเร็วๆนี้ประชาชนน่าจะได้เห็นข้อมูลเหล่านี้ด้วยแต่ที่ผ่านมาก็มีการประเมินกันอย่างเช่นนักเศรษฐศาสตร์นะคะที่มองว่าการลงทุนในนิคมยังไงยังไงก็ได้ผลตอบแทนมากกว่าอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะได้คุ้มเสียหรือไม่เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพิจารณากันนะคะถ้าเทียบกันให้ชัดเอาแค่เรื่องเดียวเรื่องการจ้างงานค่ะคุณผู้ชมจะพบว่าข้อมูลตามวุฒิการศึกษาของประชากรในจังหวัดสงขลาคนที่อยู่ในวัยทำงานช่วงอายุ 25-35 ปีส่วนใหญ่วุฒิการศึกษาจะไม่เกินม.3 ถึงม.6 นะคะแต่พอไปดูนิคมอุตสาหกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น 6 ประเภทอย่างเช่นกังหันลมการผลิตไฟฟ้าการผลิตหัวรถจักรเชื้อเพลิงชีวภาพเคมีชีวภาพอุตสาหกรรมต่อเนื่องศูนย์กระจายสินค้าอุตสาหกรรมหนักอุตสาหกรรมเบาหรือแม้แต่ภาคการเกษตรที่ว่ามาทั้งหมดนี้ส่วนใหญ่จะต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อให้ทันกับการแข่งขันนะคะแน่นอนค่ะถ้าเป็นแบบนั้นคนในพื้นที่เองก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์จากการที่ถูกระบุไว้ว่าจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่ค่ะ
ถ้าเกิดนิคมขยับไปเป็นนิคมไฮเทค ใช้เทคโนโลยีสูงนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เวลาแต่เทคโนโลยีใหม่ๆมาเนี่ย คนในจะนะที่จะได้งานทำต้องเป็นคนที่มีการศึกษาระดับสูง มี skill สูง พูดภาษาอังกฤษได้ดี มีทักษะแบบ 4.0 ซึ่งพอไปดูโครงสร้างของกำลังแรงงานในจะนะเนี่ย เกินกว่าครึ่งหนึ่งในตอนนี้ที่ไม่มีจะไม่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้เลย ถ้าเทียบเป็นก้อนเนี่ย นิคมจะได้เยอะกว่าอยู่แล้ว สู้ไม่ได้เลยเท่าตัวเลขมาวัดกันลอยๆ แต่ว่าความสามารถในการกระจายเงินไปสู่ชุมชนไม่เท่ากัน นะครับบางทีถ้าเราได้มาพันล้านหมื่นล้านแต่มันกระจายได้น้อยเนี่ยกับได้แค่100 ล้านแต่ยิ้มแล้วกันทั่วทุกคนผมว่าแบบหลังดีกว่านะ
ไม่ว่าข่าวใหญ่เมื่อวานนี้นะคะว่าจะมีกระแสการชะลอโครงการเอาไว้ก่อนจะเป็นจริงมากน้อยขนาดไหนคาดการณ์กันว่าการเมืองระดับชาติที่กำหนดอนาคตท้องถิ่นคงจะต้องได้รับแรงเสียดทานมากขึ้นเรื่อยๆจากการเมืองภาคประชาชนช่วงเวลาของการศึกษาโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะจึงเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่พิสูจน์ความจริงใจและผลลัพธ์นะคะก็คือโครงการจะนะจะไปซ้ำรอยความขัดแย้งรุนแรงหรือจะกลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการพัฒนาอย่างมีส่วนร่วมก็จำเป็นต้องจับตาท่าทีระดับนโยบายกันต่อไปค่ะ